ให้ยืนอยู่แล้วปีหน้าเราก็เริ่มให้ม่
โอ ครับ
ครับ นี่คือ ยิ่งแถวหลักคืออยู่ตรงนี้
นี่นี่แถวหลักเลยโชว์เลยใช่ไหมครับนี่
ครับแถวหลักโชว์อยู่ตรงนี้
อันนี้โชว์ข้างหน้าเลยครับนี่
ครับ กันลมฮะกันลมครับ
อู้ นี่ครับทำไมวีปีใหญ่เลยครับโอ้โห ปีนะครับ
ครับ
โอ้
อยู่ที่การให้น้ำกล้วยสำคัญสุดคือน้ำกับปุ๋ยครับ
โอ้
น้ำสำคัญมาก กล้วยไม่ใช่ชอบน้ำชุ่ม แต่ว่าต้องชื้น
นี่ครับเห็ดยังออกเลยครับนี่เห็ด
ครับ อากาศเปลี่ยนจะมีเห็ดขึ้นมา
สุดยอดเลยครับ อันนี้ให้น้ำนี่ให้น้ำกี่วันครับผม
อันนี้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งสองครั้งฮะ
อ๋ออาทิตย์ละสองครั้ง
ครับ
ช่วงเช้าป่ะครับ
เอ่อ แล้วแต่สะดวกตอนไหนก็ให้
อ๋อ
จริงๆควรให้ช่วงเช้า
มีพริกด้วยครับ
ครับพริก
โอ้
มีพริกหยวกมีพริกมีมะเขือ
สามแถวสี่แถวตัวนี้ครับนี่สี่แถว
ครับ ครับไม่ใช่ครับ
แต่แต่หนอเยอะมากเลยครับอู้
หน่อเยอะฮะ
หนอเยอะมากเลยครับแต่กอเยอะเลยครับโอ้
ครับ
ดูครับโอ้สุดยอดเลยครับ
แล้วเราก็เลือกไว้ต้นเดียว
โอ้
ถ้าแทงช่อเงี้ยเราก็จะเลือกไว้ต้นเดียว
โอ
แล้วพวกนั้นก็จะขุดขาย
้ครับผม แล้วระบบรั้วนี่เป็นระบบแบบรั้วแบบตะข่ายป่ะครับ
อ๋อรู้ว่าผมใช้ตะข่ายซื้อทางเน็ตมา
อ๋อผมขอดูได้ไหมครับนี่
ได้ได้ได้
โอ้ แบบแบบกันเลยกันวัวเลยครับสูงกี่เมตรเนาะครับนี่เมตรครึ่งได้ไหมครับ
เออ ตัวนี้เมตรหกสิบครับ
โอ้เมตรหกสิบเลย
ครับ
โอ้
แต่ว่าสูงประมาณสองเมตรตัวนี้
เสาก็ห่างเหมือนกันเนาะเสาห่างอยู่
ครับ
เสาห่างนะครับนี่
อืม
โอ้ ติดถนนเส้นนี้เลยครับถ้าสนใจมาก็มาผ่านเส้นนี้ได้ใช่ไหม
ฮัลโหล
เส้นเรื่องเมืองครับ
ฮัลโหล เออ เออพอดีมี
พริกดกมากครับ
มีนักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์
สวยมากครับโอ้ สวย
โอเค
โอ้มะม่วงนี่ปลูกรอบแนวเลยครับ
ครับผมมะม่วงคือไม้ในอนาคต
โอ้ครับผม
เป็นไม้ที่จะกันลมกันแดดแล้วก็ได้ผลผลิตด้วย
โอ้
ครับอันนี้เป็นม่วงทวายสามฤดู
ถวายสามฤดู
เป็นม่วงแก้วเหลืองขมิ้นนะฮะแต่มันจะออกดอก
อ๋ออันเดียวกัน ครับ
เอ่อให้ผลผลิตตลอดทั้งปี
ครับผม
อันนี้ก็เป็นไม้นกซึ่งเราจะไม่ตัดทิ้ง
ปล่อยให้เป็นร่มใช่ไหมครับผม
ไม่ให้นกมาอยู่ฮะ
ให้นกมันอยู่อาศัยใช่
เพราะที่นี่จะไม่มีการฆ่านก
โอ้ธรรมชาติล้วนๆเลย
ธรรมชาติก็จะเกื้อกูลมันก็จะกินแมลงในสวนเรา
โอ้
แล้วเขาก็จะอยู่เป็นเพื่อนเราแล้วก็เพลิดเพลินกับเขาด้วย
ออกรถนี้นี่คุ้มมากเลยครับลุงครับนี่
นะฮะ
กล้วยครับมันถึงว่าหวี
เออยังไม่รู้ครับราคายังไม่รู้
ออกถ้าออกชุดนี้ดูดูแล้วนี่
แต่เคยเคยถามเพื่อนที่เป็นอาจารย์อยู่ในราชมงคลก็บอกว่าเขาส่งหวีละยี่สิบห้าบาท
หลายเหมือนกันนะครับ ครับ โอ้
เขาบอกถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวคุยกับเขาก็
ผมผมก็ผมก็เป็นลูกศิษย์ของดรอาจารย์ดรประวัติสมเป็น <laughs> ครับผมก็
ก็ อะไร
ไม่ถึงว่าก็ท่านเกษียณนานแล้วครับไม่รู้
ครับ
ท่านกลับไปอยู่บ้านนั่นเลย <laughs> ครับ
ฝั่งนี้ปีนี้กล้วยไม่ดีครับเพราะว่า
โอ้
ปัญหาคือหนึ่ง ลมแรงมากและใบแตกฮะ
โอ้
ใบแตก ใบแตกเยอะก็ให้ผลผลิตไม่ดี
ขาย อ๋อมันมีมีสวนด้วยป่ะครับ
มีส่วนมากครับ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยคือปัญหาทั้งหมด
แล้วใบนี้ได้ขายด้วยไหมครับผม
ใบขายไม่ได้นะใบแตกหมดฮะ
อ๋อ
จริงๆถ้าใบไม่แตกขายได้ดีมาก
แพงด้วยใช่ครับใบช่วงช่วงแพงก็แพง
แพงเพราะว่าเขาเอาไปทำพวกอ่า
ขนมห่อขนม
ส่วนหนึ่งแต่ถ้ากรุงเทพเขาจะเอาไปทำไอ้พวกเครื่องเอ่อเกี่ยวกับพิธีกรรม
ครับ อ๋อ
อ่าทำใบสีทำอะไรพวกเนี้ยเขาจะทำได้เยอะมาก
ครับผม อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้กระแสทาง เอ่อ สิ่งแวดล้อมมันสูงเขาหันมากลับมาใช้พวกนี้แล้วเขาก็ขายได้ราคา
ครับผม โอ้โทษครับ นี่เหลือไว้เหลือไว้แค่ต้นใหญ่ต้นเดียวเองครับแต่ว่านั่นก็เป็นหน่อขึ้นมา
ตัดทิ้งฮะตัดทิ้งสองรอบครับ
ให้ให้มันขึ้นไว้ต้นเดียว
ครับนี่เราเพิ่งไว้เพราะว่าเมื่อต้นเจ็ดเดือนเราก็ถึงจะเริ่มไว้
อ๋อ ครับ
อ่า อันนี้คือชุดที่สามนะที่เห็นหนอนี่คือชุดที่สาม
ครับอ๋อ อันนี้ลงไปกี่ต้นครับผม
นะฮะมะละกอประมาณร้อยห้าสิบต้นฮะ
มะละกอ วันนี้ออกออกดกออกลูกดกแล้วกัน
นี่ฮะทางนี้ดกมาก ครับ
อันนี้ฮอลแลนด์
อ่า
โอ้ดกมากเลยครับ
อ่าต้นเนี้ยจะสวย
ครับ ดกมากจริงครับสุดยอดเลย
อันนี้คือชุดแรกจะไม่ดกเท่าไหร่แต่ชุดต่อไปจะดกกว่านี้
ครับ